Make look like I, I people. I can I show you the, the painting I have of her? Yes.
ที่จัดงานผู้คนที่มาในงาน โดยเฉพาะงานสงกรานต์และงานกฐินนี้ มีเกิน สามพัน สี่พันถึงห้าพัน คนของ ชุมชนที่นี่ ก็ประกาศขายมานานแล้วตั้งยี่สิบปีก็ ขายไม่ได้
กระบวนการคัดเลือกแล้วก็กระบวนการในการเตรียมคุณครูอาสาที่เราตั้งใจทำนะครับ เพราะว่าเราถือว่าทุกท่านคุณครูอาสาทุกท่านที่มาเป็น
รุ่งเรืองขอมีความมีขณะเดียวกันในวาระนี้ พวกเราทุกรูปก็เป็นที่ทราบกันดีว่า เรามาที่วัดธรรมารามเป็นมูลนิธิจริงๆที่สำคัญที่มูลนิธิอายุวัฒนมงคลแปดสิบแปดปีของท่านการเวลาไหนและท่านนอกจากนั้นสำหรับวันพรุ่งนี้
สุทินัง วัตเมธานัง นิมนต์ลุกยืนด้วยกันเจ้าคุณ เอาไม่ให้เจ้าว่าให้พอ
โอเรนติสา
โส โร วันนังเท วานุ